สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ ไม่มีอะไรจะดูก็มาดูนกพันธุ์เล่นๆนะครับ นี่คือ น้องกับตันแจ็คนะครับแต่คนละพ่อ นี่พ่อคือ แวนวันลอยอินบรีด นะครับ พ่อมันคือเจ้าสี่เจ็ด พี่น้องกับเจ้าสี่ศูนย์ สี่เจ็ดตาแดงสี่ศูนย์ตาเงิน นะครับ ใบปีก พลิ้วเลยนะครับสวยสวยงาม ใบปีก ใบปีกนี่บ่งบอกว่านกทางไกลโดยเฉพาะ นะครับ ส่วนปลายนี่ ได้รูป ได้รูปได้โค้งดีนะครับ ใส่ห่วง เก็บสัมพันธ์นะครับ เอาขึ้นมา ให้เชื่องหน้าแท็บ สักเส้นหนึ่งเส้นสองเดี๋ยวก็จะเอาลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ดูแล้วน่าน่าจะเป็นตัวเมีย ก็อยากได้ตัวเมียนะครับ แวนเราตัวเมียมีน้อยตัวผู้มีเยอะ เดี๋ยวจะให้ดูคู่ไข่ ครับตัวนี้เป็นคู่ไข่กัน เก็บเก็บพี่น้องพวกนี้ไว้ทั้งหมดห้าตัว ถามว่าทำไมถึงตีเยอะขนาดนั้น นกมันเอาแน่อะไรไม่ได้แล้วครับ พ่อแม่มันก็ปีหนึ่งหก หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองย่างปีที่เจ็ดแล้ว มันปุบปับมันตายขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่มีลูกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องเก็บไว้น้อยอย่างน้อย ชุดหนึ่งนะครับ เกิดพ่อหรือแม่มันตายแล้วเราจะไม่มีลูกมันเล่น ไม่มี เอ่อเล่นต่อสายพันธุ์นะครับ พวกนี้เป็น ฝีที่ปีกพวกนี้เราต้องแกะออกไหม แกะออกแล้วเดี๋ยวก็เอา เอายา ยาแดงยาแดงแสบๆอะ ทานะ พวกนี้มันจะมีหัวอยู่ฝังอยู่ เป็นไปได้เราต้องเอ่อเค้นเอาหัวมันออก ถึงจะหายนะครับเนี่ยหัวขาวๆเลยไหม หัวขาวๆเหลืองๆพวกนี้ ถ้ามันยังอยู่เนี่ยมัน เดี๋ยวก็ ขึ้นมาอีก ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องใส่ยา เห็นไหมครับหัวเหลืองๆ ถ้าเราหัวออกนี่ไม่หาย ใส่ยาก็ไม่หาย ครับ เดี๋ยวเราก็ ฆ่าเชื้อล้างแผลนะ อ่านี้แถมอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวผู้ ลูกไอ้จอมเกเรนะครับ นี่ใส่ห่วงให้ เสียสุธี นะครับเสียสุธีร้านทอง ไม่ใช่ร้านแล้วเป็นห้างแล้วเสียสุธีห้างทอง ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีนะครับ ร้านทองจินดาจินดามณี ไม่รู้จะ เป็นนักสู้เหมือนพ่อไหม ตัวนี้ <coughs> พ่อมันคือจอมเกเร แต่เป็นนักสู้ นะครับ เนื้อยังไม่สวยเท่าไหร่ ยังไม่ได้บินเต็มที่ แค่บินรอบๆบ้าน ทรงสามเหลี่ยม ตัวผู้แน่นอน นะครับ เพราะว่านกสีมิลลี่สีโกโก้สีขาวเลยถ้ามันมี เนี่ยเขาเรียกว่ามีดอกดำๆขึ้นตามหางตามปีกเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ สังเกตง่าย มีดำๆแต้มๆพวกนี้ตัวผู้แน่นอน พวกนี้จะไม่มีในตัวเมียหรอกมีแต่ตัวผู้นะที่จะมี จุดดำๆในเนื้อปีก ครับ <coughs> พวกมิลลี่โกโก้สีขาว พวกนี้ดูง่าย